หลังจากที่ได้มีการ แปลงข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ land use change นะครับ เรื่องของ land use type รวมถึงตัว forest type ด้วยให้เป็นข้อมูล raster นะครับ ในลำดับถัดไปเนี่ยสิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือในส่วนของอ การ จัดโค้ดนะครับให้กับตัว ประเภทป่านะครับให้เข้ากับตัว ไอ พี ซี ซี Guideline นะครับอันนี้คือข้อมูลเวกเตอร์ที่เราแปลงมาถูกไหมครับเป็นป่าเบญจพรรณโค้ดหนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง แบบนี้นะครับจากเวกเตอร์เราแปลงมาเป็น raster นะได้เป็นโค้ดแบบนี้ถูกไหมครับ อันนี้คือรหัสที่หน่วยงานเขาให้เอาไว้นะครับ แต่เราจะต้องมาจัดโค้ดเหล่านี้ให้เข้ากับตัว ข้อมูลที่เรามีอยู่ นะครับ โดยที่ตัว ไอ พี ซี Guideline เองที่เป็นตารางสรุปออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยตาม ไอ พี ซี Guideline จะมีอยู่ ห้า ประเภทด้วยกันก็คือ Tropical Rainforest นะครับ Tropical Moist Deciduous Forest Tropical Dry Forest Mountain System แล้วก็ตัว Mangrove นะซึ่งจากเดิมเนี่ยถ้าที่เราเคยคำนวณเอาไว้นะครับ อันนี้จะเป็น ค่า โอเค ค่า gain ลบ loss ใช่ไหมครับ อันนี้ครับคือหน่วย ซี โอ ทู ต่อเฮกตาร์เนาะแต่ว่าในงานโปรเจกต์ครั้งนี้เนี่ยเราใช้ขนาด pixel size สามสิบคูณสามสิบ เมตรเนาะก็เลยต้องมีการทอนค่าลงมาเป็นค่านี้ นะครับ ทีนี้ก็ต้อง มีการพิจารณาเลือกนะครับว่า ประเภทป่าที่เราว่ากันเมื่อกี้ของเวกเตอร์เนี่ยจะจัดเข้ากับประเภทไหนของ ไอ พี ซี ซี Guideline เนาะซึ่งก็ทำการสรุปออกมาเป็นตารางนี้นะครับว่าโอเคป่าดิบชื้นก็คือ Moist Evergreen นะครับ ค่าการปล่อยสำหรับกรณีที่เป็น เอฟ แอล เอฟ แอล ก็คือ Forest Remaining เนี่ยก็คือลบ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ แล้วก็อันนี้คือกรณีของ Land Convert to Forest นะครับ โค้ดแปดตัวนี้นะครับ โค้ดแปดตัวนี้ก็คือ เอ่อนะครับขอดูนิดนึงโค้ดแปด โค้ดแปดก็คือ forest land convert to crop land นะครับ forest land นะครับ เอฟ แอล to ซี แอล นะครับโค้ดยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เอฟ แอล convert ไปเป็น เอส แอล นะครับ แล้วก็ สามสิบ ก็จะเป็น เอฟ แอล convert ไปเป็น โอ แอล อ่าคือ other land นั่นเอง นะซึ่งก็มีการจัดประเภทให้เข้ากัน แล้วก็รวมถึงตัวอื่นที่ยังไม่มีนะฮะก็ไปค้นมาจาก ไอ พี ซี Guideline เพิ่มเติมเนาะไม่ว่าจะเป็นป่าสนเขา สวนป่าสักนะครับ อันนี้เป็นป่าปลูก plantation นั่นเองนะครับ ป่าไผ่อะไรต่างๆ ใส่ค่าต่างๆลงไปนะ ซึ่งอันไหนถ้าเราหาค่าไม่ได้ก็จะ assume ลงไปอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ พวก ค่าของ เอส แอล โอ แอล ตัวนี้ก็จะใช้เทียบเคียงมาเลยนะโอเคใส่ค่าเดี๋ยวเราจะต้องแปลงนะครับรหัสโค้ดตรงนี้ให้กลายเป็นเลขหนึ่งถึงสิบสี่ตัวนี้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะเขียนโค้ดจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็จัดลงกลุ่มเข้าด้วยกันนะครับ โอเคการแปลงโค้ดตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับจากเดิมที่เราแปลงเวกเตอร์เป็น raster เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโค้ดแบบนี้ เราก็จะทำการ reclass นะครับข้อมูลใหม่ ที่ ArcToolbox นะครับไปที่ Spatial Analyst Tool นะครับไปที่ Reclass นะครับแล้วก็เลือก Reclassify นี่ใส่ raster F type อ่า ซี เอ็ม ไอ ก็คือเชียงใหม่เข้าไปนะครับ มีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่มีทั้งหมดสิบสองโค้ดนะครับโอเคแต่ละจังหวัดก็จะไม่เท่ากันเนาะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ปรับสิบสองโค้ดตัวนี้นะครับออกมา เนาะเพิ่ม ตรงนี้ให้เป็นสิบสองนะครับเดี๋ยวนะ ปรับตัวนี้ให้เป็นสิบสองโค้ด จากนั้นนะครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้กลับให้เป็น หนึ่งหนึ่งสอง นี่นะครับ หนึ่งหนึ่งสามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตัดตัวหน้าออกครับ เพราะมันเป็นค่าค่าเดียว ลบออกให้หมดนะครับแบบนี้ หนึ่งสามสามแล้วก็ หนึ่งสี่ศูนย์ เดี๋ยวนะครับ อืม ขอดูตรงนี้ใหม่นะครับพอดี แบบนี้นะครับแล้วก็ new value new value ก็กรอกค่าเข้าไปเลยนะครับ new value ก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองโค้ดใหม่ก็คือเลขสองนะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งสาม คือเลขสี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่ก็คือเลขหกนะครับ หนึ่งสองหนึ่งเลขเจ็ด หนึ่งสองสอง เลขแปด หนึ่งสองสาม เลขสิบเอ็ด หนึ่งสามหนึ่ง เลขเก้า อันนี้จะไปปรับเปลี่ยนเป็นโค้ดของตัวเองก็ได้นะครับอันนี้พอดีอันนี้ใช้เกณฑ์นี้มา หนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ เลขสิบสาม นะ หนึ่งสี่ศูนย์เลขสิบสาม สี่หนึ่งศูนย์เลขสิบสาม หนึ่งสามสามเลข สิบนะครับโอเค หนึ่งสามหนึ่งเลขเก้าโอเค เจ็ดสี่ศูนย์ เลขสิบสาม แล้วก็เก้าร้อยก็คือเลขสิบสี่โอเค นะครับ โอเคครับตรวจทานให้ดีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ตั้งชื่อนะครับโดยชื่อที่จะให้ใช้ให้ตั้งชื่อว่าเป็น f type นะครับเพราะว่าเวลาที่เขียนในโค้ดเนี่ยเราจะใช้ชื่อนี้ f f t y p e นะครับ f type save เลยนะครับ โอเค นะซึ่ง สิ่งที่เราต้องจัดเตรียมให้พร้อมนะตอนนี้ก็คือเราจะมีโฟลเดอร์หนึ่งคือ raster นะครับภายใต้โฟลเดอร์นั้นก็จะมี เอ เอ็ม พี นะครับอันนี้เป็นขอบเขตอำเภอนะครับใช้รหัสอำเภอเป็นตัวแบ่ง นะครับ F type ตัวนี้นะครับเราแปลงมาเป็น F type ที่ reclassify แล้วนะครับเป็นเลขต่างๆตามที่บอกเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับตั้งชื่อว่า F type ในทุกจังหวัดเลยครับ พยายามตั้งชื่อให้เหมือนกันนะเวลาที่เรานำโค้ดไปรันเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขมากนะครับ L U change ก็เช่นเดียวกันนะครับ L U change แต่ละจังหวัด ก็จะชื่อแบบนี้เลย L U change underscore ห้าเก้าหกศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งหกสอง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ L U class ตัวนี้จะใช้ตอนที่เราทำ summary หลังจากที่เราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำ L U class ตัวนี้ไป summary เพื่อสรุป นะครับการแบ่งการปล่อยกับเก็บก๊าซเรือนกระจกแยกตามประเภทต่างๆนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงตอนในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ L U type L U type ตัวนี้สำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับการคำนวณโดยตรงก็คือเป็น type ของ การใช้ประโยชน์ที่ดินเนาะ เลขหก หก หกโค้ดนะครับ ตัวเลขหนึ่งก็คือป่าไม้เกษตรกรรมทุ่งหญ้า แหล่งน้ำนะครับที่ชุ่มน้ำ ตั้งถิ่นฐานแล้วก็อื่นๆสองหนึ่ง สองสอง สองสามก็เป็นประเภทย่อยของพื้นที่เกษตรกรรมนั่นเองตามที่เราได้เคยทำมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะโอเคนะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะสำหรับการที่จะนำตัวนี้นะครับ F type ไปเข้าสู่ขั้นตอนของการคำนวณ นะครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไปนั่นเอง